ยอกรศิโรราบก้มกราบพระรัตนตรัยสามองค์คือหลักชัยที่ยิ่งใหญ่ในสากล นับถือเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งในดวงกมลขออานุภาพบันดาลดลให้ทุกท่านประสบชัย
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพ่อผู้ตั้งต่อคุณธรรมนำสดใส คำสอนยังคงอยู่คู่ฟ้าไทยพระรัตนตรัยรวมกันสามประการ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้รับชมรับฟังทุกคนทุกท่าน ท่านทั้งหลายครับปัจจุบันทุกวันนี้ โลกโซเชียลนะครับ เป็นการใช้ งานเป็นอย่างมากนะครับทั้งนี้ คุณโยมรู้จักคำว่าบุญไหมครับ บุญนี้แปลตามศัพท์ว่าฟอกนะครับ หมายถึงว่าฟอกจิตใจของเราให้มันสะอาด เหมือนเสื้อผ้าของเรานะครับมันจะย่อมจะแปดเปื้อนไปด้วย ฝุ่นละอองธุลีทั้งหลายที่ทำให้มันเสื้อผ้าของเรานี่มันสกปรกนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะหมั่นซักฟอกเสื้อผ้าของเราให้มันสะอาด ปราศจาก ฝุ่นละอองธุลีที่ว่ามานะครับ ดังนั้นจิตใจของคนเราก็เช่นกัน จิตใจของคนเราก็ย่อมจะ เศร้าหมองไปด้วยกิเลสมีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นท่านทั้งหลาย เราจะต้องนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้านี่นะครับ มาทำให้จิตใจของเรา มีความสว่างไสวขึ้นมา ในที่นี้จะขอกล่าวถึงการทำบุญทำกุศลบ่อยๆแล้วก็ทำความพอใจ ในกุศลนั้นในบุญนั้นๆญาติโยม นะท่านทั้งหลาย เหมือนเราตักน้ำเนี่ยเราตักน้ำใส่ตุ่มแล้วตักทีเดียวมันก็ไม่เต็มญาติโยม เราก็ควรจะหมั่นตักอยู่แบบนั้นบ่อยๆหลายๆครั้งหลายๆครั้งมันก็จะเต็ม บุญกุศลของเราก็เหมือนกันเราก็ต้องทำอยู่บ่อยๆทำอยู่นานๆทำเป็นนิดเหมือนกับเราทำวัดนี่แหละทำทุกวันทุกวันมันก็จำมันก็เข้าไปในสมอง การทำบุญก็เช่นกัน แล้วการทำบุญของเราก็ต้องสมบูรณ์ด้วยเจตนาทั้งสามการท่านทั้งหลาย ประการที่หนึ่งก็คือก่อนที่เราจะทำบุญ เราจะต้องสมบูรณ์ด้วยเจตนาคือเราตั้งใจว่าจะไปทำบุญเราก็ต้องมีจิตใจที่เลื่อมใส ต่อสิ่งนั้นๆนะไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตเมตตาภาวนา ประการที่สองก็คือขณะทำบุญ เราอย่าไปโอ้จะได้บุญไหมเนาะอะไรเราอย่าไปคิดนะครับ เราใส่ลงไปเราก็ได้บุญเราทานลงไปเราก็ได้บุญเรานั่งภาวนาเราก็ได้บุญ ประการที่สามหลังจากการทำบุญ พอคิดไปแล้วโอ้ทำบุญจะได้บุญไหมนออย่าไปคิดเสียดายนะครับ เพราะว่าเราได้ทำไปแล้วถือว่าจบสิ้นไป นะ เราก็จะได้บุญในส่วนนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าบุญนี้นำความสุขมาให้ ทั้งในโลกนี้ และก็โลกหน้าเนาะ ท่านทั้งหลาย บุญนี้จะนำความสุขมาให้ทั้งผู้ที่อยู่ ในโลกนี้ก็คือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะความสุขก็จะไปอำนวยอวยพรการศึกษาก็จะดีนะผู้ที่ค้าขายก็จะเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยในเศรษฐกิจ ผู้ที่บริหารประเทศ ก็จะบริหารด้วยความสุจริต นะ ส่วนบุญนั้นก็จะตามติดตัวเราไปถึงภพหน้า ภายภาคหน้าได้เช่นกัน นะ เราก็จะได้ไปเกิดเป็นอะไรอะไรก็ว่ากันไปเรื่องนี้ก็อยู่ที่ โลกภายหน้าญาติโยม พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัส สุภาษิตบทหนึ่งว่า จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตของเรานี่มันไม่เศร้าหมองสุคติเป็นที่หวังได้ท่านทั้งหลาย ดังมีเรื่องหนึ่งของ บุคคลที่ทำบุญไว้ตั้งแต่ปางก่อนนะ ท่านเป็นผู้ที่พอใจในการทำบุญ กระผมก็จะจึงจะขอยกขึ้นมา ให้ท่านทั้งหลายได้ตรับฟังเป็นเรื่องที่อยู่ใน คัมภีร์อรรถกถาธรรมบท นะครับ ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลท่านทั้งหลาย พระมหากัสสปะเถระท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่ง นะท่านได้เข้าฌานสมาบัติ และออกจากฌานในวันที่7ท่านได้เข้าฌานถ้ำปิปผิถ้ำปิปผินะครับ ท่านก็ได้ทิพจักษุหรือตาทิพย์นะครับเห็นนาง เจ้าของไร่ข้าวสาลีนะครับ ว่าจะมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะทำบุญถวายข้าวต่อแก่พระเถระ ดังนั้นแล้วเมื่อเช้าตุพระเถระก็ได้เดินไปที่ข้าว ไร่ของนางข้าวสาลี พอนางเจ้าของไร่ข้าวสาลีปรากฏเห็นนั้น ก็ได้กราบนิมนต์พระเถระให้ยืนรอคอยแล้วนางก็รีบไปเอาข้าวมาตักใส่บาตรของพระเถระ นางก็ได้ ตักบาตรเขาใช้พระข้าวเถระและกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วตั้งอธิษฐานว่าขอให้ดิฉันจงมีส่วนในบุญกุศลของพระคุณเจ้าด้วยเถิดว่างั้น พระเถระก็ได้กล่าวกับเธอว่าขอให้เธอจงสมปรารถนาที่เธอได้ปรารถนาเอาไว้แล้วนั้น เมื่อพระเถระเดินกลับไป ระหว่างที่นางเจ้าของไร่ข้าวสาลีเดินกลับนั้น ก็ปรากฏว่ามีงูเห่านะครับ งูเห่าตัวหนึ่งออกมาจากรู มันได้เลื้อยออกมาฉกกัดหญิงสาวคนนั้น ทำให้เธอล้มไปในที่นั้นและด้วยพิษงู เธอจึงได้สิ้นชีวิตในเวลานั้น แต่เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีความ พอใจในบุญกุศลที่เธอได้ทำไว้ ว่าเธอได้ทำบุญแก่พระเถระนะเพราะว่าตอนนั้นเธอกำลังคิดนะครับจึงทำให้เธอนั้นได้ไปเกิดในวิมานทองยาว32โยชน์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท่านทั้งหลาย นะ ซึ่งเป็นเทพธิดามีชื่อว่าราชเทพธิดานะครับ ประดับไปด้วย ผ้าทิพย์นุ่งผ้าทิพย์ยาว12ศอก ล้อมด้วยนางอัปสร ประมาณ 3,000 นาง นะในวิมานทองท่านทั้งหลาย แล้วก็มีเครื่องประดับเป็นขันทองคำซึ่งเป็นเครื่องประกาศบุพกรรมของเธอเป็นข้าวตอกทองคำนะครับ ประกาศบุพกรรมของเธอว่าเธอได้ทำบุญเอาไว้ตั้งแต่ โลกมนุษย์ นะ เธอจึงคิดว่าสมบัติที่เธอได้มานี้ เพราะเธอได้ไปอุปถากได้ไป เขาเรียกว่าได้ไปใส่บาตรทำบุญแก่พระเถระ จึงคิดว่าบุญที่ตนทำมานี้น้อยนิดนักจึงไม่ควรที่จะประมาทในการทำบุญ เมื่อเช้าตู่ขึ้นมาก็ได้จับเอา กระเช้าทองคำแล้วก็ไม้กวาดทองคำท่านทั้งหลาย เหาะลงไปในโลกมนุษย์ไปยังอาสมของพระมหากัสสปะเถระพอพระมหาเถระได้เข้าไปก็ไปเห็นแล้วก็ไปกวาดอาสมของตนนั้น
ที่ อยู่ที่
มีความสะอาดเรียบร้อยก็คิดในใจว่าคงมีพระภิกษุหรือสามเณรนะ ได้มาทำวัดปฏิบัติอุปถาก ก็จึงไม่ได้คิดอะไรนะครับ พอวันที่สองมานางราชเทพธิดาก็ได้มาทำวัดอุปถากเช่นเดิมวางน้ำใช้น้ำฉันเอาไว้ พระเถระมาเห็นก็คิดในใจอยู่เสมอเช่นเดิมว่าคงมีพระภิกษุหนุ่มและเณรมาทำวัดปฏิบัติ ทีนี้พอในวันที่สาม เป็นวันที่ นางราชเทพธิดาก็มาเช่นเดิมแต่พระมหาเถระนั้น ก็อยู่ในอาสมนะครับจึงได้ ปรารภหรือเห็นนะครับ มีแสงแผ่วพราวเข้ามา แสงสว่างนะครับพุ่งเข้ามาทางด้านประตู พระเถระก็เลยมองออกไปเห็นก็เลยเห็น ว่าเป็นนางราชเทพธิดาเอ้า พระเถระก็จึงถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี้ว่างั้นนางราชเทพธิดาก็จึงบอกว่าดิฉัน ได้มาทำวัดปฏิบัติพระคุณเจ้า เพื่อการทำบุญเจ้าค่ะว่างั้นพระมหาเถระก็จึงถาม เธอเป็นใครว่างั้น นางราชเทพธิดาก็จึงว่าดิฉันคือ นางสาวเจ้าของไร่ข้าวสาลีที่เมื่ออดีตกาลนั้นเคยถวายข้าวตอกแก่พระเถระ จึงได้ไปเกิดในวิมานทองยาว32โยชน์ที่ว่า ดิฉันนึงคิดว่าบุญกุศลที่ดิฉันได้ทำนั้นมันไม่เพียงพอมันน้อยนิดจึงได้มาทำวัดปฏิบัติพระอุปถาก ให้แก่พระเถระเช่นนี้เจ้าค่ะ พระเถระก็จึงตอบกลับไปนางไปว่า นางราชเทพธิดาที่เธอได้มาทำวัดปฏิบัติอุปถากนี้ก็ถือว่าแล้วก็แล้วไป แต่ต่อไปเธอจะได้มายังบริเวณของเราอีกเลย นะเพราะว่า ใน อนาคตนะ เขาก็อาจจะนำเรื่องราวนี้ไป แสดงเป็น ให้คนได้รู้ว่า พระมหากัสสปะเถระนั้นมีหญิงสาวมาทำวัดปฏิบัติแต่เช้าทุกวันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ฉะนั้นเธอจะได้มาที่นี่อีกเลยว่างั้น แล้วนางราชเทพธิดาก็ได้อ้อนวอนขอ พระเถระให้ดิฉันได้ทำวัดปฏิบัติ อุปถากเช่นนี้เช่นเดิมเถิดว่างั้น 2-3 ครั้งไปพระเถระก็เห็นว่านางไม่ยอมเชื่อฟัง ดูก่อนว่างั้นดูก่อนนางราชเทพธิดา การทำวัดปฏิบัตินี้เราเคร่งครัดยิ่งนักเราไม่สามารถให้เธอมาทำที่นี่อีกต่อไปได้ว่างั้น นางราชเทพธิดาก็อ้อนวอนเหมือนเดิมนะ พระเถระก็จึงเห็นว่านางราชเทพธิดานั้นยังดื้อดึงไม่ยอมเชื่อฟัง นะครับ พระเถระก็ได้กล่าวสำทับกับเธอว่าเธอทั้งไม่รู้ประมาณเสียเลยว่างั้น ท่านก็ไม่ได้กล่าวเยอะหรอกครับ นางราชเทพธิดาก็รู้สึกเสียใจนะครับยืนประคองอัญชุลีร้องไห้ เหาะไปบนอวกาศ ร้องไห้อยู่บนนั้นแหละ ทีนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณวัดพระคันธกุฎี วัดพระเชตวันมหาวิหาร ท่านได้ปรารภเห็นนางราชเทพธิดา ร้องไห้คร่ำครวญนะท่านก็เลยแผ่รัศมี มาประดุจดังหน้าของนางราชเทพธิดา นะ แล้วจึงบอกแก่นางว่าดูก่อนนางราชเทพธิดา การทำวัดปฏิบัตินั้น เคร่งครัดในพระวินัยนั้นเป็นเรื่องของพระมหากัสสปะเถระ แต่การทำประโยชน์ ให้เป็นถึงที่สุดนั้นการทำบุญนั้นบ่อยๆนั้นเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลาย พอนางราชเทพธิดาได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ กล่าวอนุโมทนากับท่าน พระพุทธเจ้า แล้วก็กลับขึ้นไปยังบนสวรรค์เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าประทานโอวาทให้แก่นางลาทเทพธิดา ก่อนนั้นเธอก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นะ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า บุญยันเจปุริโสกะอิรา แปลความว่าถ้าบุคคลพึงทำบุญนั้นก็ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้นเพราะว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ นะท่านทั้งหลายแม้แต่นางลาทเทพธิดา ก็ยังมาปฏิบัติธรรมวัดอุปถาก แม้นางจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ก็ตามแต่เธอก็ยังมีความไม่ประมาทนะนึกถึงว่าบุญกุศลเท่านี้ไม่อาจสามารถทำให้เธอมีความอะไร หลายๆอย่าง นะ แม้กระทั่งเธอได้บรรลุเป็นพระโสดาบันก็ตาม แต่เธอก็ยังมาทำวัดอุปถากเช่นนี้ ท่านทั้งหลายจงนำมาตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนให้มีความสุขความเจริญให้มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไป นะครับ ดังนั้นท่านทั้งหลาย เทศนาวสานในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ สามเณรขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตผล บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใส คิดการใดให้สมหวังได้ดังใจอุปสรรคโพยภัยไม่แผ่วผ่าน ให้ทรัพย์สินเงินทองกองตรงหน้าลาภยศมาได้ดังจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกล่าดลบันดาล ให้สุขฐานเกษมสุขนิรันดร์เทิน รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ คลิปวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้ หากมีข้อแนะนำชี้แจงประการใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ นมัสการเจริญพรขอบคุณครับ